สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAC B-DER THAILAND Channel นะครับผม เจ้าตัวนี้นะครับมันทำให้ผมจะต้องกลับมาพูดคุยและก็ประกอบดู detail กันละเอียดอีกครั้งนะครับผมไม่สามารถถ่ายทำแบบครั้งก่อนได้เพราะว่านี่คือตัวละครใหม่ที่ถูก add on เพิ่มเข้ามานะครับผมโดยยังไม่มีประกาศทำซีซั่น2แต่อย่างใดแล้วมันมาได้ยังไงนะครับมันจะมีเจ้าของเดิมไหมเรามาดูกันตรงนี้นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเรามาทำความรู้จักกับเขานิดนึงนะครับเขามีชื่อว่า Skull Pistol นะครับผมเป็น BOT 19 นะครับ run number ต่อมาจากเจ้าหมาไฟนะครับ Wonder Gave Homura นั่นเองนะฮะ แล้วมันเหมือนกันไหมกับกล่องปกตินะครับเพราะปกติเนี่ยก่อนมา run number เนี้ยมันจะเป็นกล่องทรงสูงๆแบบนี้ นะครับผมอันนี้คือไซส์ปกติแบบเบอร์1 2 3เนี่ยก็ไซส์นี้นะเดี๋ยวผมจะเอา เกียวคุร็อกที่เป็น control type มาเทียบนะครับ ถ้าเราไปจำภาพติดตาจากกล่องพวกนี้นะครับจะรู้ว่าสึกว่าไอ้กล่องพวกนี้เฮ้ยทำไมมันเล็กลงนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ฮะมันไม่ได้เล็กลงแต่อย่างใดนะครับ เพียงแค่ว่าพวกนี้มันสูงกว่ากล่องปกติเท่านั้นเองนะครับผมมันก็เลยดูเล็กแต่จริงๆแล้วมันคือไซส์ปกตินะครับผมและที่เอาคอเกียวคูร็อกมาเทียบเนี่ยเพราะว่ามันเป็น control type ด้วยกันทั้งคู่แล้วคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูว่ามันเป็น control type ที่แตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวดูข้างบนดูก่อนนะฮะ ผมเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าเกียวคูร็อกตัวนี้เนี่ยมันเป็น Asia lot นะครับมันก็เลยมี QR code นะครับผมซึ่ง Japan lot เนี่ยมันจะไม่มีและนี่ก็ยังเป็น Japan lot นะครับผมและแต่ที่มันเหมือนกันแน่ๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Japan lot หรือว่า Asia lot นะครับผมมันจะต้องมีผู้ใช้นะครับผมแต่เจ้ากล่องนี้นะครับเป็นกล่องรุ่นนี้ที่ออกมาเป็นตัวละครใหม่แล้วไม่มีคนใช้นะครับเนื่องจากดูเราจะสังเกตได้ว่ามันไม่มีใครใช้จริงๆแล้วมันก็ยังไม่มีวี่แววว่ามันจะมี เนื้อเรื่องภาค2ออกแต่อย่างใดนะครับแต่มีตัวละครใหม่มานะครับผมประมาณนี้เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะครับตัวนี้ก็มี stage การแข่งขันมาด้วยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับตัวแนะนำพวกด่านคามิวาซ่าทั้งหลายนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น QR code ขายของที่ผมเคยทำไปนะเป็น stage Smash Set Acrobat Set นั่นเองนะครับผมข้างบนก็เหมือนกันนะก็เป็น QR code ดูอนิเมะนะฮะ25 ตอนจบมั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับผมส่วนไอ้ตรงนี้นะครับผมบอกตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับน่าจะพูดผิดไปนะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะ ตรงนี้นะครับตั้งแต่เจ้าหมาไฟไปเนี่ยจากตรงนี้เนี่ยเขาไม่เป็นคำว่า easy pay อีกแล้วนะครับมันจะเป็นคำอื่นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะตัด cutscene แล้วก็อธิบายบอกอีกทีนะว่ามันคือ stage อะไรนะครับผม ใช่แล้วครับ นั่นก็คือ Stage 2 Kamiwaza Challenge Trigger ไป Battle Shot วิธีการเล่นเกมนี้นะครับ ก็คือให้เราใช้ขวดน้ำขนาด 500 มิลลิลิตรนะครับ วางเป็นเป้าหมายนะครับผมแล้วก็เอาขวดขนาด 1 ลิตรเนี่ยมาวางไว้สร้างระยะห่างกับแกนกระดาษชำระนะครับ ให้มันห่างกันเท่ากับ 1 ขวดลิตรนะฮะ จากนั้นนะครับเราก็เอาขนาด 1 ขวดลิตรนะครับ มาวางทาบต่อจากแกนกระดาษชำระนะครับ เพื่อสร้างระยะห่างระหว่างแกนกระดาษชำระกับ Bottleman นะครับ ก็จะได้ตาม step ในภาพนี้นะครับผมแล้วก็ให้เรายิงนะครับ ฝานะครับให้มันลอดเข้าไปในแกนกระดาษชำระนะครับ ทะลุไปจนถึงขวดนะครับ แล้วก็ให้ขวดลมด้วยนะครับผม ซึ่งหลังจากการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะมีการสาธิตให้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับ เอาละ ข้างหลังล่ะก็เหมือนกันนะฮะ ตัวนี้เหมือนกัน นี่ ก็จะเป็นรายละเอียดของเขานะครับ ตามสภาพนะ ก็จะเป็นสโลแกนเดิมๆนะ ก็คือเป็นด้านข้างวิธีการเล่น อะไรแบบนี้ นะฮะ การขาย ประมาณนี้ นะครับผม โอเค พูดมาเยอะแหละเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่านะครับว่าข้างในกล่องนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ตื่นเต้นนะ เวลาเจอตัวใหม่เนี่ย คือไม่ใช่งานย้อมไง มันเป็นสีใหม่เลยครับทุกคน เอ้ยไม่ใช่สีใหม่ มันเป็นโมเดลใหม่เลยครับทุกคน ตัวนี้นะครับ เท่าที่ดูคร่าวๆตรงนี้เนี่ย ตัว body เนี่ยก็เป็น body เดิมๆอยู่นะครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะ ก็จะเป็น body ทั่วๆไปนะครับผม เป็นสีขาวขุ่นนะครับ คล้ายๆกับคาฟิสเลตโตนะฮะ แล้วก็ ชุดเกราะตัวนี้สีคล้ายๆกับของ Aqua Sport นะครับ แต่ มันจะไม่เป็นสีฟ้าแบบ Aqua Sport ซะทีเดียวนะครับ ถ้าดูสีใกล้เคียงที่สุดก็น่าจะเป็นคล้ายๆกับชุดเกราะของล็อกแมน สีนี้เลย สีแบบเดียวกับล็อกแมนเลย แล้วก็ตรงนี้ที่ผมสงสัยตั้งนานนะครับ ชิ้นส่วนหัวกะโหลกกับตรงนี้นะครับ มันถูกทำมาแยกกัน แยกสีกันอย่างชัดเจนนะครับ โอ้โห ก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าตอนนั้นเขาจะทำมายังไงนะครับ แต่แบบนี้มันก็ดีนะฮะ และ detail ตรงที่เป็นมือนะครับ ถือปืนก็สวยใช้ได้เลยนะฮะ ตรงนี้นี่ที่เป็นจุดขายของเขานะครับ ก็เป็นคล้ายๆแบบ long barrel นะ เป็นตัวครอบอีกที ซึ่งตรงนี้เป็นจุดสงสัยว่ามันจะส่งผลอะไรยังไง ก็คือตรงเท้าเขามันจะเป็นตัว support กับตัว long barrel นี่นะฮะ ก็โอเคตอบโจทย์ในเรื่องของอะแดปเตอร์ นะฮะ ผมก็สงสัยว่ามันจะเป็นยังไง ทีนี้เรามาดูที่ส่วนของคอกันนะฮะ ของคอเนี่ยมันเป็นแบบ balance ไทยนะครับ balance ไทยที่ผมรู้สึกมันจะแตกต่างจาก balance ไทยของเกียวคูร็อกอยู่นิดหน่อย เพื่อเป็นการ ชัดเจนนะ กล่องเนี้ยผมยังไม่เคยแกะ นี่คือ balance คอของ เกียวคูร็อกนะฮะ เป็นแบบนี้ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ ชิ้นส่วนตัวนี้จะมีความหนากว่านะครับ โอเค แล้วก็ คันกดนี่ก็ทำทรงคล้ายๆหมวกโจรสลัดด้วย ผมว่ามันเท่มากๆเลยนะ ดูดิ สีโทนมันคล้ายชุดเกราะล็อกแมนจริงๆ ก็ตรงนี้ เดี๋ยวนะ เอาให้หมดก่อน หมดกล่องแล้วนะ ตัวนี้ให้มา2ฝานะครับ <coughs> เป็นฝาสีเดียวกันเป๊ะ
มันเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆกันเลยเป็นโจรสลัดนะครับ
อันนี้เราก็มาดูในส่วนของสติกเกอร์แล้วก็ใบประกอบกันแบบ ชัดๆนะฮะ โอ้โห ผมมีความรู้สึกว่าแผ่นสติกเกอร์ ของเจ้า Skull Pistol เนี่ยใหญ่มากเลย เห็นไหมฮะ เห็นไหม มันใหญ่มากๆนะ ถ้าเทียบกับใบปิดที่ ได้มาดูดิ <laughs> โอ้โห ชอบใจ ชอบใจ อันนี้ชอบใจ อันนี้แบบใหญ่จริง ชุดตกแต่งนี้โอเคเลย นะ เนื่องจากเป็นตัวใหม่นะครับ เราจะมาดูใบประกอบกัน นี่ชิ้นส่วนชัดๆ เขาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมออกก่อน โอเค นี่ ขั้นตอนการประกอบอะไรเงี้ย ก็คือ body ยังเดิมๆอยู่ ยังเป็นชิ้นส่วนโครงเดิมๆอยู่ทุกอย่างนะครับ ประกอบเหมือนกันเป๊ะ ไม่มีอะไรแตกต่างนะ จะมีในเรื่องของชุดเกราะที่น่าสนใจขึ้นมานะครับ เพราะว่าเป็นชุดเกราะใหม่นะครับ โมเดลใหม่ ถ้าเป็นโมเดลเก่าผมก็ไม่ต้องมานั่งเปิดอะไรแบบนี้หรอก เพราะว่ามันก็ต่อเหมือนกันนะครับ ต่างแค่สี นะ แต่อันนี้ก็เป็นโมเดลใหม่ ก็มาดูกัน Bottleman ข้อเสียอย่างหนึ่งคือตัวหนึ่งอะแดปเตอร์ของเขาของใครของมันนะ แต่ตรงเนี้ยมันเป็นปลายเปิดมากๆนะครับ ถ้าเราลองคิดสภาพนะครับ มันทำให้ผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะ มังกร เมเทโอดากอน นะครับ กับไออีกตัวหนึ่งโคเมตดากอน นะเมเทโอดากอนโคเมตดากอนที่อยู่ภาค Battle นะครับ ที่มันจะมีตัวหนึ่งลำกล้องหน้า อีกตัวหนึ่งลำกล้องหลังหัวที่เป็นบรรจุอะ คุณลองคิดภาพตามนะ ถ้าสมมติว่าผมใช้ตัวนี้นะ ขาตัวนี้นะครับ แปะตัวนี้นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนแขนครับ ใช้แขนของ Aqua Sport นะครับ มันก็จะสามารถทำให้ติดลำกล้องด้านหลังได้ แล้วไป match กัน จะเป็นยังไง มันต้องดูอะครับ <laughs> ติดตามดูท้ายคลิปได้เลยนะฮะ โอเค ส่วนตัวนี้พอดูดูไปมันยิ่งอยากทำให้ผมแบบอยากลองประกอบ มากขึ้นแล้วอะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราตัดไปตรงที่ การประกอบกันเลยดีกว่านะครับ โอเค ไป เอาละครับ เนื่องจากเจ้าตัวนี้มันเป็นตัวใหม่นะครับ เป็นงานชิ้นใหม่ที่ทาคาร่าได้ทำออกมานะครับผมทาคาร่าโทมี่ นะครับ Skull Pistol ตัวนี้นะครับ มีความแตกต่างจากเกลคูร็อกพอสมควรนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็น Control Type เหมือนกันนะครับ จากการทดสอบผลปรากฏว่านะครับ ตัวนี้มันจับยิงค่อนข้างลำบากมืออยู่พอสมควรนะครับผม เพราะเวลาเรากดดันยิงเนี่ยมันแข็งมากๆนะครับ ตรงนี้ไกมันแข็งมากนะ แล้วผมก็พยายามที่จะ control ไม่ให้มันแบบว่าออกแรงมากน้อยเกินไปนะครับ แล้วก็ลำพังตัวเองเนี่ย คือแรงดันเนี่ยมันแทบจะเป็น power type อยู่แล้วครับ คือบีบยากกว่าโคล่ามารุอีกตัวเนี้ย บีบยากกว่าโคล่ามารุนะครับ แต่ข้อดีของเขาก็คือเขามี long barrel ตัวนี้นะครับ ช่วยเล็งยิงนะครับ ให้มันดูง่ายขึ้นนะครับ กับเป้าหมายเนี่ย เวลาเราเล็งใช่ไหม มันจะอยู่ดูตรงปลายตรงนี้นะครับ แล้วสมมติว่า target อ่ะมันเป็น ไอหลอดตรงนี้ใช่ไหมฮะ มันก็ จะดูตรงนี้ เนี่ยในสายตาเนี่ยมันก็จะสังเกตง่ายมากๆเลยเห็นไหม เนี่ย อารมณ์แบบเกม shooting นะครับผมมันเป็นมุมมองที่ทำให้เราแบบมองเขาได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเค แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวนี้นะฮะ เขาทำออกมาได้ดีมากๆนะครับผมลดแสงนิดนึง โอเค อ่ะ ตรงนี้รายละเอียดทำออกมาได้ดีมากๆนะครับผมชื่นชอบมากๆเลยนะครับผม เห็นไหม แต่นะครับข้อเสียของเขาคือสติกเกอร์นะครับด้วยความที่ว่ามันเป็นงาน แบบสติกเกอร์แบบ มันวาวนะครับทำให้เวลาแบบโดนแสงตกกระทบที่ไม่เท่ากันนะครับทำให้แสงสีที่ออกมาเนี่ยมันไม่ชัดเจนนะครับผมเหมือนพวกโคบอลเบรดนะครับของภาค pattern สติกเกอร์ประมาณนั้นอ่ะมันจะให้ feel ของ pattern ที่มันไม่เต็มเต็งไม่เต็มที่ <laughs> โทษทีไม่เต็มที่นะครับผมซึ่งมันควรจะแบบอลาอลามตลอดเงี้ยมันก็ไม่นะมันก็แบบพอเจอมุมอับแสงก็คือดำไปเลยเห็นไหม เนี่ยพอเจอแสงก็จะน้ำเงินขึ้นมาเลยพอ โดนตกกระทบแสงหายไปหน่อยก็จะหายไปเนี่ยมันก็เป็นข้อเสียของเขาเช่น detail ตรงหัวอย่างนี้ใช่ไหมฮะเนี่ยพอมันอยู่มุมอับมุมมืดปั๊บมันก็จะไม่เห็นนะครับพอโดนแสงแวบอ่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่คือข้อเสียของเขาที่เขามี โอเคอันนี้คือรีวิวแบบชัดเจนรายละเอียดจุดตัวนี้นะฮะ เราไปเลือกตัวนี้มีผลจริงๆกับการเล็งนะครับแต่ไอ้ตรงนี้ก็ทำให้จับยากดูพอสมควรนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูแบบร่างเต็มๆที่ผมคิดไว้ว่าจะประกอบให้ดู กันท้ายคลิปนี้เลยครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลย และนี่ก็คือร่างรวมที่ผมได้ present ไว้ตอนต้นคลิปนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับ สวยใช่ไหม นี่แหละ คือผมว่ามันออกแบบมาเพื่อแบบนี้แหละ เห็นไหม ทั้งสีแล้วก็สติกเกอร์เนี่ยมันเข้ากันเป๊ะเลยนะครับผม นะ เห็นไหมฮะ เราสามารถเล็งยิงนะครับ ได้ถึง 3 นัด นะฮะซ้อนๆกันเลย แล้วก็มือของมังกรเนี่ยจับง่ายมากนะฮะเดี๋ยวผมลอง sample ดูนะ เห็นไหมเอ้ย <laughs> ยัง ยิง <laughs> ยิงได้นัดเดียว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะลองยิง 3 นัดซ้อนนะฮะ เดี๋ยวนะ มันต้องจับดีๆอ่ะ กลัวมันลั่นกัน เอานะ 1 2 3 <laughs> อันนี้กระเด็นไปแล้วครับ <laughs> อันนี้ใส่คร่าวๆครับ ใส่ไม่แน่นมากนะ กลัวถอดยาก นะฮะ มันก็โอเคนะ แล้วก็ คอของเขาอ่ะ มันเป็นแบบ คอ power type ชั้นดีเลยนะครับผม ตัวคอที่เป็น balance คอของไอ้เจ้า Skull Pistol เนี่ย มันมีความหนานะครับ อยู่ข้างในเนี่ยทำให้เวลาบีบมันมีแรงบีบสูงนะครับ และยิ่งรวมกับตัวแขนของมังกรตัวเนี้ยทำให้เราสามารถจับแล้วก็ออกแรงส่งได้ง่ายมากขึ้น ง่ายกว่าแขนของตัวมันเองอีกนะครับผม พอเรามีแบบนี้แล้วก็คลังเพลิง 3 ลูกเนี่ย บอกเลยว่าเป็นการเล่นแบบสาย Control Type บวก Power Type แล้วก็ Speed Type อยู่ในตัวเดียวกันเป็นร่างนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ขอ present เลยว่าร่างนี้ สุดยอด โอเค จบเรียบร้อยแล้วครับผม สวัสดีฮะ